ความเชื่อเรื่องต้นไทร ต้นไม้มงคลมาแต่โบราณ คนไทยโบราณมีความเชื่อว่าถ้าบ้านใดปลูกต้นไทรไว้เป็นไม้ประจำบ้าน จะทำให้บ้านนั้นมีความร่มเย็น ดังคำกล่าวของโบราณที่ว่าร่มโพธิ์ร่มไทร ซึ่งช่วยให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข และยังช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย ให้กับผู้อยู่อาศัยด้วย บางคนเชื่อว่าต้นไทรเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีเทพารักษ์อาศัยอยู่ มีทั้งเรื่องขอโชคลาภและความน่ากลัว ครั้งหนึ่งมีผู้เฒ่าคนหนึ่งได้เล่าว่าตอนเด็กๆเกิดมา ก็เจอต้นไทรต้นนี้อยู่คู่กับชุมชนมายาวนาน อายุราวร้อยปี ต่างก็ว่ากันว่าตกดึก จะมีชายรูปร่างสูงใหญ่มานั่งที่ก้อนหินใหญ่ที่อยู่ใต้ต้นไทร ออกมาเดินให้ผู้คนได้เห็นแล้วก็เดินหายไปในต้นไทร ชาวบ้านต่างก็พูดล่ำลือถึงต้นไทรอาถรรพ์ต้นนี้ที่อยู่ใจกลางหมู่บ้าน ผู้คนต่างพากันกราบไหว้ขอพร หลายคนเชื่อว่าหากไปขอพรกับต้นไทรเรื่องโชคลาภจะสมหวังดังที่ขอ ส่วนความเชื่อที่ว่าต้นไทรเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีเทพารักษ์อาศัยอยู่ คอยคุ้มครองพิทักษ์ปวงชนให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข เพื่อเป็นความสิริมงคลของบ้านและผู้อยู่อาศัยควรปลูกต้นไทรไว้ทิศตะวันตก ปลูกในวันอังคาร เพราะมีความเชื่อว่าการปลูกต้นไม้เอาประโยชน์ทางใบให้ปลูกในวันอังคาร ไทรไทรย้อยใบแหลมเป็นพันไม้มงคล แต่ในตามหลักความจริงในวิทยาศาสตร์คือ ไม้มงคลหากอยู่ไม่ถูกที่อาจส่งผลตรงกันข้าม เช่น ต้นโพต้นไทรเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่เหมาะจะอยู่ในบริเวณบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ของคนธรรมดา กายภาพของต้นไทรมีขนาดใหญ่สามารถแผ่ขยายร่มเงาออกไปได้ไกล เสริมสร้างระบบนิเวศที่ดี แต่ต้นไม้ใหญ่มีรากแข็งมากๆ สามารถชอนไชลงไปใต้ดินลึกหลายสิบเมตร จึงส่งผลกระทบต่อฐานโครงสร้างของอาคารบริเวณใกล้เคียง ดังนั้นต้นไม้ชนิดนี้จึงไม่ควรปลูกใกล้บ้านและอาคารมากเกินไปเช่นกัน